มีคนคนหนึ่งค่ะ เขาเปลี่ยนความคิดของเขาที่มีต่อคุณไปนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาอะมองว่าเอ่อคุณน่ะเป็นคนที่ยังไงยังไงก็จะต้องใส่ใจเขา ยังไงยังไงก็จะต้องมีเขานะคะ ยังไงยังไงก็อยากจะพูดอยากจะคุยกับเขา แต่วันหนึ่งเมื่อคุณหันหลังให้กับเขาไปนะคะ เป็นพลังงานของการที่เขาไม่สามารถลืมคุณได้เลย แล้วเขารู้สึกว่าเขารู้เขารู้จักคุณผิดไปอะ เออ เขามองคุณผิดไป เออ เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเขาคิดเลย จากที่เขาคิดว่ายังไงยังไงคุณก็ต้องมีเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าเฮ้ยเปล่าเลย คุณดันเป็นคนที่มี character อีกแบบหนึ่ง การที่คุณดูแลเขาเอาใจใส่เขาหรืออยากพูดอยากคุยกับเขาก็คือตอนนั้นน่ะคุณ take care นะคะ คุณ take care แต่พอถึงจุดหนึ่งที่คุณไม่ไหวแล้วคุณหันหลังให้เลย แล้วคุณก็ไปเฉิดฉายของคุณแล้วมีเสน่ห์ต่อผู้คนมากนะคะ ซึ่งคุณกลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีแรงดึงดูดต่อผู้คนอื่น เออ แล้วตอนนี้เขามองคุณไม่ออกเลย เขารู้สึกว่าคุณอาจจะมีคนอื่น หรือว่าคุณอาจจะ move on จากเขาไปแล้ว เขารู้สึกว่าเขามองคุณผิดไปจริงๆ ที่ผ่านมาเขามองว่าคุณยังไงยังไงก็ต้องง้อเขา เออ แต่จริงๆแล้วเปล่าเลย คุณแค่ ตอนนั้นคุณแค่รักเขานะคะ แต่ตอนนี้แลดูเหมือนคุณ move แล้วก็ไปใช้ชีวิตของคุณแล้วมันโดดเด่นมาก คุณเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างนั้นเลยอะ เออ แล้วเขาเดาคุณไม่ออก เพราะว่าตอนนี้คุณน่าจะมีเสน่ห์ในแบบที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ แล้วตัวเขาตอนนี้ค่ะ รู้สึกเสียใจมาก รู้สึกเสียดายมาก รู้สึกไม่ลืมคุณ รู้สึกว่า เฮ้ย ที่ผ่านมา เอ่อ ทำไมไม่ได้ดูแลคุณให้ดีนะคะ มีพลังงานนี้เกิดขึ้น แล้วก็ เอ่อ เหมือนเขาอยากที่จะคุยกับคุณนะคะ รอคอยให้คุณติดต่อไป แต่ว่าเขาเดาผิดแล้วนะคะ คุณเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่ง้อ อาจจะเป็นฝ่ายที่ทัก อาจจะเป็นฝ่ายหนักขวา แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ตอนนี้เขามองคุณผิดไปค่ะ อืม เขามองคุณผิดไป แล้วก็ทำได้แค่นั่งรออะ เออ อีโก้เขาก็ยังค้ำคออยู่อะนะคะ ใดๆก็ตามคนคนนี้นะคะ มีการฝันถึงคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะให้คุณกลับไปติดต่อหาเขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคุณอาจจะ ตอนนี้อาจจะมีตัวเลือกแล้วล่ะนะคะ คงจะไม่ได้มองเขาคนนั้นแล้วล่ะนะคะ